ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมจบไปเมื่อกี้นี้นะฮะขอบคุณที่มีเธอนะครับผมเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆไม่ใช่เพลงของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เพลงของเธอไม่ใช่เพลงของฉันแต่เป็นเพลงของเรานะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ <laughs> ซึ้งมากๆเลยนะครับผมแหมส่งเข้าเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าเป็นเพลงสนุกสนานนะครับขาดแดนเซอร์จังเลยเพลงนี้ แดนเซอร์อยู่ไหนเอ่ยนะครับผม ลองไปก่อนลองไปก่อนสักจะจบแล้วค่อยขึ้นมานะครับ แหมครึ่งเพลงก็ขึ้นมาได้เลยนะฮะ เพราะว่าขาดมันเดี๋ยวจะขาดสีสันไปนะครับผม <laughs> เพลง <laughs> อ้าวแบบเสมอจุงเบอร์นะครับเพลงที่จะร้องต่อไปนี้ก็ใครที่ชมอยู่นะครับผมลุกขึ้นมาเต้นพร้อมกันเลย วู้ วู้ ซื้อที่ไหนฮะ ไอ้ วู้ เฮ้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  come on วู้ ดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อะดิ่งต้องมาเตะตาป๊าดดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อะดิ่งต้องมาเตะตา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่เริ่มเอามาใส่แหละ
รู้อย่างเดียวทำไมมันเหมือนไม่ได้ใส่ละพอเห็นทีไรใจมันแทบวายผู้ชายบางคนเห็นทีไรยังเหมือนจะตายละจะทำมึนๆจะทำไม่มองก็ไม่ได้ละมันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลา ก็เล่นนุ่งพุงเกงเล็กและสั้นละจริงๆนึกว่านุ่งเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆ จะเป็นลมลมชัก ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วก็มันสั้นละเกินไปแต่ก็เห็นใครๆเรียกกันทั่วไป นี่น่ารักน่ารัก แบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมไม่ว่าฮิจิเฮอฮิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุด แบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมแล้วไม่ว่าฮิจิเฮอฮิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก เฮ้ มา ดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อ่ะดิ่งต้องมาเตะตาไปดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อ่ะดิ่ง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 อ่ะดิ่งต้องมาเตะตา โอ้ เข้ามาก็เหนื่อยเลยนะ ก็เพราะว่ามันสั้นมาจนเหมือนไม่ได้ใส่ละเลยอยากจะเตือนว่าให้ระวังกันเอาไว้อาจเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตราย ผู้ชายบางคนเห็นทีไรเหมือนจะตายล่ะจะทำมึนๆจะทำให้มองก็ไม่ได้ล่ะมันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลา ก็เล่นนุ่งพุงเกงเล็กและสั้นละจริงๆนึกว่านุ่งเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆ จะเป็นลมลมชักไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วก็มันสั้นละเกินไปแต่ก็เห็นใครโอ้เรียก มันสั้นมากนี่น่ารักน่ารักว้าว ไป ใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดโอ้โอ้โอ้แบบเสมอจิมมาเรียกว่าแบบเสมอจิมมาไม่ว่าฮิจิเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่โอ้เหนื่อยไหม น่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละทีก็ไม่ลำบาก ก็มานั่งสนุกก็มาลุกสบายใส่ไปไหนมาไหนก็สบายจุงเบยก็มานั่งสนุกก็มาลุกสบายใส่มาตั้งแต่ไหนซะจนชินจนเคยใส่มาได้ตลอดต่อให้นานแค่ไหนไม่มีวันจะเชยไม่มีทางจะเชยไปแบบเสมอจิมมาเรียกว่าแบบเสมอ โอ้ยไม่ร้องแล้ว จับมาจับมา เรียกว่าแบบเสมอจิมแล้วไม่ว่าฮิจิเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากแต่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดขึ้นมา โอ้ยไม่ต้องร้องกันแล้ว เรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมแล้วไม่ว่าฮิจิเฮอจิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบากลำบากลำบาก
อ้าย